สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดต ที่ผมเคยทำคลิปบอกเพื่อนๆไปนะครับกินดอกเบี้ยกับเหรียญนะครับด้วย Flying wheel เป็นคลิปนี้นะครับที่ลงไปเมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับสอนวิธีใช้หมดเลยนะครับใครสนใจก็ไปดูได้นะครับผมจะมาอัปเดตให้ดูนะว่าตอนนี้ผมได้กำไรเท่าไหร่กับการฝากกินดอกเบี้ยนะครับกับ Pionex นะครับด้วย Flying wheel นี่นะครับผมฝากไป 3 วันที่แล้วนะครับฝากไป 100 ดอลนะครับผมเซตไว้ว่า Ethereum เนี่ยนะครับมันไม่น่าจะตกไปต่ำกว่า 1,750 ตอนนี้นะครับ 3 วันเนี่ยผมได้กำไรมา 0.28 USDT ก็ถือว่าได้ผลนะครับ ได้กำไรมา 0.28%หลายๆ คนอาจจะบอกว่า เฮ้ยทำไมได้แค่นี้นะครับ ก็คือผมตั้งกันห่างกันประมาณ 100 จุดนะครับ Ethereum เนาะ เอาเป็นว่าผมไม่ชอบเล่นเสี่ยงเยอะแล้วกันนะครับ ผมเล่นแบบเสี่ยงน้อยๆนะครับ แล้วก็ลองดูก่อนให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ใครคิดว่าสนใจนะครับ ก็ไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ที่ผมเคยลงไปนะครับ โอเคครับ ก็ใครมีคำถามก็สามารถเม้นถามใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปแล้วนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.